นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเด้อค่ะ จาก จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะก็คือพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะ อยู่โนนทันเนาะค่ะ พี่น้อง เพื่อนท่านใดที่อยากพาลูกพาหลานพาแม่หรือพา ญาติเนาะค่ะ มาเที่ยวใดเด้อพี่น้องเด้อ อุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือทางเขาเด้อ ประตูทางเข้านะคะ เด็กจะอยู่ประมาณ 10 บาทนะคะ ผู้ใหญ่จะ 20 บาทนะคะ ถ้าต่างชาติก็ 50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีจุดคัดกรองไข่มุกเขียนซื้อดูลูกจุดคัดกรอง ก็จะมีคำขวัญ ทางเข้านะคะ ก็มีคำขวัญตำบลโนนทันนะคะ พิพิธภัณฑ์หอยหินนะคะ แดนดินไดโนเสาร์นะคะ
ทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้เลย คนหลอกครับนี่ไดโนเสาร์จะอยู่ทางนี้ลูก
เข้าห้องน้ำก่อน นครพามันแวะขึ้นไปวัดนั่น แค่วัดลุกภูเขาน่ะ
เขามาเด้อค่ะ ก็จะพอไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ไดโนเสาร์เนาะค่ะ เป็นสเตโกซอรัสนะคะ ขยับได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้คือไข่ไดโนเสาร์เด้อค่ะ ของสเตโกซอรัสเด้อค่ะ ผุบผุบโผโผ ไดโนเสาร์ผุบผุบโผ อันนี้จะเป็นพาราสนะคะ พาราส โลโลฟัสนะคะ <laughs>
ไปย่างอ้อมไปพุ่นขึ้นพุ่น
แล้วก็ย่างไปที่เรา ไป <laughs> เด็ก ขยับได้ค่ะ ขยับได้ โอ้ขยับใหญ่เลย <laughs> วันหยุดเนาะค่ะ วันหยุดก็จะพาหลานกับลูกเนาะมาเที่ยวกัน อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์หรืออุทยานแห่งอุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะ อย่าลืมพากันมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าไปข้างในเลยบ่
<laughs> ไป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  <laughs> อันนี้สยามโมดอนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ อีกนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะมื้อนี้ฝนตก อันนี้ไข่ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส เป็นสเล็กนะคะสเล็ก พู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  อยู่ตำบลโนนทันเด้อค่ะ เป็นสถานที่สถานท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อ <laughs> อันนี้เป็นไอ เขาเรียกอะไร ไทแรนโนซอรัสนะคะ เป็นสเล็กนะคะ เป็น สัตว์กินเนื้อนะคะ ขยับได้ตัว ฮะ
นิดจับขา
<laughs> มันก็งับ งับมืองับ <laughs> นี่ก็สัตว์อีกประเภทหนึ่งนะคะ แกลิมินิมัสนะคะ
พี่จังลิงเลย
<laughs>
พี่กัปตันครับ พี่จังลิงครับ หามือก็จากลิง
ข้างล่างก็จะเป็นไข่เด้อค่ะ
แม่ต้องมืออันใหญ่เพราะว่าหนูกับพี่โมกับไต่หอยเมืองแล้ว
จะมีไข่
มีกระดูกอิหยังพอเยอะ น่ะเจอพอแล้ว
สไปโนซอรัส สไปโนซอรัส อันนี้ขยับตัวไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็น หุ่นเก่ามั้งเนี่ย เป็นอันเก่า
นี่แม่ตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่เหมือนกัน
ตัวสูกับอัน ก็จะง่วนนี่ แม่มเสียงมัน เสียงขึ้นง่วน
มันมึนตาได้จัน มันรับตาได้
เป็นตัว คาโนทอรัสนะคะ คาโนทอรัส นี่ <laughs> อันนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เลย อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อค่ะ อยู่ ตำบลโนนทันเด้อค่ะ ห้วยเดือเฮานี่เอง จังหวัดหนองบัวลำภู
ว่าสิจะมันบอกว่าห้ามเข้า
นี่ <laughs> มีปลาฉลามพร้อม อ่ะตัวนี้จะให้ไข่แล้วลูก <laughs> โอ้ฟังนี่ตัวใหญ่
น้องปัน ขึ้นไปยังคุณ
แม่
โอ้ไปเบิ่งไดโนเสาร์ตัวนี้ประเทศทางรัฐไปนี่นะจ๊ะ
ฮะ ยังก็ คุณจะขึ้นไปบ่คุณข้างบน
มันมีเสียง
นั่นแม่ข้างบนแม่ข้างในแม่ เอามันมีไดโนเสาร์อยู่แม่เดี๋ยวจังลงไปมันมองนี้มันจะเป็นน้ำตกแล้วก็
ถ้ากระดูก
ย่างลงมานี่ก็ได้นี่
มันมีกระดูกให้ดูมีนกด้วย
เข้าไปข้างในก่อน
ถ้าต่อจะ
<laughs> ข้างในจะเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์หอยหินเด้อค่ะ150 ล้านปีและไดโนเสาร์ ก่อนจะเข้าไปแล้วก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเด้อค่ะ ถอดแบบไหนก็ได้คนไม่เยอะหรอก
เย็น
เย็น ตัวนี้ปิดปรับปรุง ตัวนี้ปิดปรับปรุง กระดูกไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์แหล่งโนนทัน กระดูกไดโนเสาร์ ข้างในจะเป็นกระดูก อันนี้กระดูกไดโนเสาร์ สัตว์ปีก <laughs>
อิหยังไผวาด
ฮะ
ไผวาด
ให้วาดรูป อันนี้จะเป็นหินน้ำย้อยเด้อค่ะ หินน้ำย้อย มาเบิ่งทางนี้ นี่เป็นหินน้ำย้อยเด้อพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์เนาะจะมี พ่อแม่นะคะพาลูกพาหลานพาญาติพี่น้องมาเที่ยวที่ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์กันเด้อค่ะอันนี้จะเป็นหอยหินนะคะเป็นหอย หินเด้อค่ะ ยูนิโอ เป็นฟันไดโนเสาร์หรือเปล่าอันนี้หอยหินเด้อค่ะ เป็นรูปหอยนะคะ เป็นหอยชนิดต่างๆนะคะแต่ว่าเป็นหิน
แม่
ออกมาแล้วเด้อค่ะที่นี่ก็จะเดินอ้อมไปฝั่งหนึ่งเด้อค่ะ เพื่อที่จะไปดูไดโนเสาร์แล้วก็ ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งไดโนเสาร์ก็จะไปตรง ที่เขาเฮ็ดน้ำตกไว้เนาะค่ะ เป็นสำหรับถ่ายรูปได้เลยเด้อค่ะ คลิปนี้เขามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง Laksamon นำในเด้อค่ะ <sighs> ย่างมาแค่นี้ก็เมื่อย
ถามเข้าไปตรงไหน
ฮะ ได้อยู่ อ่ะถ่าย มาเด้อค่ะ ก็จะมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเด้อค่ะ นี่นะคะ เพื่อจะได้สักการะนะคะ เป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเด้อค่ะ นี่ก็บริเวณรอบๆ ฮะ เข้าไปดอก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนนำแน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ลักษมนขอบ๊ายบายเด้อ
เดี๋ยวมัน
เยอะแยะเลย